สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ อยู่กับผมหนึ่ง Greerapun วันนี้อยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่นครับ เดี๋ยวจะไปดูสิมโบราณที่บ้านลานเนี่ยฮะ วัดฉิมมัดวิทยาราม อ่า แต่ส่วนใหญ่เขาก็เรียกวัดบ้านลานบ้านลานนี่แหละนี่ฮะข้างหน้าเดี๋ยวนี้เจริญแล้วเนี่ยจะขยายถนนใหญ่โตแล้ว ถึงบ้านลานแล้วไปดูกันครับเพื่อนๆ ถึงแล้วครับ เละเทะนิดนึง ก็ทำถนน เนี่ย ที่นี่เขาจะอนุรักษ์ไว้อย่างดีแหละฮะ สวยงามมาก เดี๋ยวเข้าไปชมครับ สิมครับโบราณ เขตครับสร้างนู่นแหละปี สองสี่เจ็ดศูนย์ครับ ก็ ทำหลังคาคลุมไว้ฮะเดิมมันก็อยู่ด้านในเล็กๆครับผม ครับที่นี่บ้านลานครับ ก็เพื่อนฝูงเรียนหนังสือด้วยกันก็ หลายคนครับที่นี่บ้านลาน ตอนนี้กำลังทำถนนใหญ่โตเลย สิมมันก็จะเป็นเล็กๆครับแต่นี่เขาทำหลังคาครอบเนาะ ลวดลาย เขียนสีก็ยังคงเหลือเยอะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่านะวันนี้ ดูฮะ เข้ามาใต้อาคารแล้วครับเนี่ย เขียนสีทางนี้ก็จะเป็นนี่ฮะสีน้ำเงินเป็นหลัก เขียนสีโบราณ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับที่นี่ เดี๋ยวจะพาดูชมรอบๆนะครับ ฐานพญานาคนี่ก็ รูปทรงก็ไม่มีเกล็ดมีอะไรนะครับเป็น เหมือนงูเหมือนอะไรเนี่ยฮะ ภาพเขียนครับผม ประตูโบสถ์เปิดครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน มีช่องหน้าต่างเล็กๆครับ ภาพเขียนสีก็เป็นพุทธประวัตินี่ฮะชาดก เน้นสีน้ำเงินครับที่นี่ สิมโบราณแถวอีสานจะเป็นอย่างนี้ครับ ในขอนแก่นก็มีหลายที่ฮะดูบ้านแวงก็มี ชนบทก็มี บ้านไผ่นี่สองที่นะฮะตรงนี้ชัดๆคือบ้านลานนี่แหละ เนี่ย ผนังรอบสิมนี่ก็ ครบเลยฮะภาพยังสวยๆอยู่เลย อันนี้ก็ กัณหาชาลีฮะตรงนี้ด้านหลังเนี่ย กัณหาชาลีนี่ชูชกอะ ชูชก ศิลปะแบบโบราณฮะ ภาพเขียน สมบูรณ์ฮะ ทั้งสี่ด้านเลย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับ เข้าไปชมด้านในกันครับ องค์พระประธานก็ เป็นของใหม่แล้วครับไม่ใช่ของเดิม แต่ภาพเขียนนี่ยังเหลืออยู่ครับ ภาพเขียนด้านหลังนะฮะ ดู พุทธรูปภายในก็ของใหม่นี่แหละครับ แต่ภาพเขียนนี่ครับเทวดาด้านหลังเห็นไหมครับ ทั้งสองด้าน แปลกตานะครับไม่เหมือนที่อื่น ดูครับ ศิลปะไอศิลปะชาวบ้านครับที่นี่ ภาพเขียน ส่วนผนังด้านในด้านอื่นๆก็ไม่มีภาพเขียนเลยฮะ ก็ไม่รู้ว่าสมัยก่อนมีหรือเปล่าแต่ร่องรอยน่าจะมีนะสมัยก่อนแต่ น่าจะถูกลบออกไปแล้ว หรืออาจจะไม่ทำไม่เสร็จก็ไม่ทราบครับผม ครับผูกก่อนไปมากแล้วครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมา ที่บ้านไผ่นี่ก็แวะมาได้ครับบ้านลาน ปักหมุดว่าบ้านลานนี่ก็ จะจะขึ้นแล้วครับ วัดอยู่ติดถนนนี่เองเส้นนี้ก็จะทะลุเมืองพลได้ อำเภอพลได้เส้นนี้ไปเปือยน้อยก็ไปดูปาง ปรางกู่เป็นปราสาทน้อยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย